เพจRut Shop V.101 เปิดให้บริการทุกวัน รับเติมเพชรในเกม HayDay ในราคาที่ถูกมาก หรือใครสนใจเติมเกมอื่นๆเนี่ยทางร้านก็มีเช่นกันนะครับ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย 100%แน่นอน เพจแท้ต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้า ใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เติมเสร็จถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เพจRut Shop V.101 ด้วยล่ะ ฟาร์มพาสเดือนกรกฎาคมก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็มีการอัปเดตนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับผมยังไม่ได้อัปเดตอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะก็คือเขาได้ทำการปรับนะครับคะแนนนะฟาร์มพาร์ทนะครับให้มันสั้นลงนะครับผมในขั้นแรกนะดูจากคะแนนฟาร์มพาร์ทในขั้นแรกนะครับผมในเซตแรกเนี่ยก็จะตันที่ 250 แต้มนะครับผมโดยปกติเนี่ยมันจะตันประมาณ600 แต้มมั้งถ้าจำไม่ผิดนะจำผิดก็ต้องขออภัยนะแต่ว่าเขาได้ปรับ แต้มฟาร์มพาร์ทเนี่ยให้มันลดน้อยลงกว่าเดิมนะครับผมในขั้นแรกนะเพื่อให้เราเนี่ยเก็บของรางวัลต่างๆในหน้านี้เนี่ยให้มันได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับฟาร์มพาร์ทนะฮะในเดือนกรกฎาคมนะครับนี่275 แต้มแล้วก็จะเข้าสู่ ฟาร์มพาร์ทเซตที่2นะครับผมนะก็สามารถเก็บแต้มได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ของรางวัลก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในเดือนกรกฎาคมนะครับไอเทมสายฟรีรู้สึกว่ามันจะเยอะขึ้นหรือเปล่านะถ้าจะไม่ผิดนะนี่ครับทั้งในขั้นแรกแล้วก็ขั้นที่2เลยนะครับดูครับไอเทมสายฟรีนี่คือเยอะมากนะครับผมพวกสิทธิประโยชน์อะไรพวกนี้นะครับสายฟรีนี่ก็คือเยอะมากนะนี่ครับผมเนี่ยมีความช่วยเหลือรถกระบะเพิ่มเติมด้วยนะครับมีความช่วยเหลือเรือเพิ่มเติมด้วยนะฮะนี่ฮะเอามาใส่สายฟรีกันเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับสิทธิประโยชน์นะครับของฟาร์มพาร์ทนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเลยนะครับผมก็คือ EXP กับเหรียญเนี่ยนะครับผมมันรู้สึกว่ามันให้น้อยลงกว่าเดิมนะครับผมอันนี้คือตามความรู้สึกผมนะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะแต่ว่าในสำหรับผมเนี่ยเหรียญกับ EXP เนี่ยมันดูแบบน้อยแปลกๆนะครับผมอาจจะแบบปรับลดลงนะครับเพราะว่าเราสามารถเก็บแต้มได้เร็วยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะมันก็นะเขาก็ปรับให้มันลดลงอะไรแบบนี้นะของเลเวลนะครับผมนั่นแหละแต่ฟาร์มพาร์ทขั้นที่3นะครับก็คือขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะมี EXP กับเหรียญให้เก็บเยอะมากเลยนะเนี่ยครับดูจากตรงนี้นะครับเนี่ยมี EXP กับเหรียญเนี่ยเยอะมากเลยนะครับใครที่เติมฟาร์มพาร์ททั้ง3ขั้นเนี่ยก็ถือว่าคุ้มๆกันไปเลยนะครับสำหรับเหรียญแล้วก็ EXP นะครับก็ยังคุ้มอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับฟาร์มพาร์ทนะครับผมเนี่ยใครแบบอยากได้ไอเทมหรืออยากได้เหรียญได้ EXP เยอะๆเนี่ยก็ฟาร์มพาร์ทก็ยังตอบโจทย์อยู่ดีนะครับผมในสำหรับสิทธิประโยชน์ต่างๆเกี่ยวกับฟาร์มพาร์ทนะก็ยังแบบยังน่าสนใจอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะใครที่แบบไม่ได้มองของตกแต่งอะไรขนาดนั้นนะก็แบบมาเก็บ EXP ได้นะครับนี่เนี่ยตรง 1,000 แต้มเนี่ยมันจะมี EXP แล้วก็เหรียญด้วยนะครับผมเนี่ยเหมือนมันจะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะแต่ว่ามันอยู่ในขั้นที่3นะขั้นเดียวกันนะครับผมคือขั้นที่3เนี่ยจะนานมากนะผมจะเส้นทางจะยาวไกลมากนะครับผมนะจะนานกว่าชาวบ้านเขาเลยนะก็ฟาร์มพาร์ท2ขั้นที่ผ่านมานะครับนี่แต้มก็จะเยอะเป็นพิเศษนะนี่ก็เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับฟาร์มพาร์ทในเดือนกรกฎาคมแล้วก็ในเดือนต่อๆไปด้วยนะครับเขาอาจจะใช้แบบนี้ไปถาวรเลยนะครับหรือว่าในอนาคตอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมก็รอติดตามได้นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งการอัปเดตนะครับที่มาในเดือนกรกฎาคมที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือหนังสือพิมพ์นั่นเองครับนี่หนังสือพิมพ์นะฮะเป็นสีเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะหนังสือพิมพ์สีนะอัปเกรดนะครับจากหนังสือพิมพ์แบบธรรมดาธรรมดานะครับแบบสีขาวดำนะก็เติมสี ให้กับไอเทมที่วางขายในหนังสือพิมพ์นะฮะนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เขาได้แบบปรับแสงแบบให้มันแบบดูสบายตาในสีขาวเพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าใครสังเกตดูเนี่ยสีในเกมปกติมันจะสดใสใช่ป่ะนะครับแต่พอกดเข้าหนังสือพิมพ์ปุ๊บสีมันจะออกแบบอมเหลืองๆหน่อยนะหนังสือพิมพ์นะครับก็คือเขาเหมือนปรับแสงให้แบบให้เราดูง่ายครับหนังสือพิมพ์ให้แบบเวลาเรามองสีขาวเยอะๆนะครับเราจะได้ไม่แสบตามากจนเกินไปนะอันนี้ก็เป็นความใส่ใจหรือและก็การอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับจากทีมงานเนาะนะครับนี่หนังสือพิมพ์เป็นสีแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะหลายคนก็อาจจะรู้กันไปแล้วนะแต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะสำหรับผมนะผมคิดเห็นยังไงผมคิดว่าดีนะครับผมดีมากเลยนะครับเพราะว่ามัน ทำให้เราแบบทำให้เกมมันมีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะไม่แบบไม่จำเจจนเกินไปนะแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรแบบมีนะมีแบบให้ตั้งค่านะครับผมระหว่างหนังสือพิมพ์สีแล้วก็หนังสือพิมพ์ขาวดำแบบเดิมนะผมเชื่อว่าก็มีหลายๆคนนะที่ชอบหนังสือพิมพ์แบบเก่านะแต่ว่าก็มีหลายๆคนเช่นกันนะที่ชอบหนังสือพิมพ์แบบใหม่นะโดยรวมถึงผมเองด้วยนะครับที่ชอบหนังสือพิมพ์แบบใหม่นี้นะฮะใครที่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์สีแบบใหม่นี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วก็ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะก็จะเป็นอีเวนต์ County Fair นะครับผมเป็นอีเวนต์งานรื่นเริงนั่นเองนะครับผมนี่ฮะแจกบาร์บีคิววันชาตินะครับผมนี่เป็นซุ้มบาร์บีคิวนั่งแบบนี้เลยนะครับก็สะสมแต้มให้ได้ขั้นต่ำ500 แต้มในแต่ละวันนะครับ5วันนะเพื่อปลดล็อกบาร์บีคิววันชาติอันนี้นะครับผมก็เป็นของตกแต่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าเก็บอีก1อันเช่นกันนะครับแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยก็จะมีอีเวนต์แบบแนวๆนี้นะครับผมแล้วก็เป็นอีเวนต์แบบภารกิจนะครับมาให้เราทำในตลอดทั้งเดือนเลยนะครับแล้วก็แจกของตกแต่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็สามารถไปดูคลิปนี้ได้นะครับผมเป็นคลิปอัปเดตเดือนกรกฎาคมของทางเกม HayDay นะก็ไปดูคลิปได้นะครับว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผมในสำหรับเกม HayDay เดือนกรกฎาคมนะใครที่ชื่นชอบการอัปเดตไหนหรือว่าผมพลาดการอัปเดตไหนไปที่เขาแอบอัปเดตเข้ามาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับผมแล้วก็ผู้มาเยือนฟาร์มเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าจะไม่ได้เป็นแค่อีเวนต์แล้วนะครับผมไอที่แบบมาขอซื้อของจากเราแล้วก็เขาจะให้ไอเทม1ชิ้นสำหรับเราเนี่ยนะเขาน่าจะใช้แบบนี้ไปยาวๆเลยนะครับนะ EXP เนี่ยจะได้เยอะนะครับแต่ว่าเหรียญเนี่ยจะได้น้อยนะครับตอนช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ระบบนี้มันทดลองใหม่ๆเนี่ยแบบเหรียญได้เยอะมากนะครับแต่ว่าอัปเดตมาเดือนกรกฎาคมเนี่ยเหรียญน้อยน้อยลงนะครับผมน้อยมากนะครับแล้วก็ค่าประสบการณ์เนี่ยก็เยอะนะครับผม EXP เยอะนั่นเองนะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอัปเดตนะครับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะแต่หลายคนอาจจะรู้แหละนะครับผมนะโอเคครับผมในสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย